คำทำนายชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่า อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเครียดและกดดันพอสมควร เพราะนอกจากคุณจะต้องคอยควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณเองแล้ว คุณยังต้องแบ่งใจไปคอยเป็นห่วงเป็นใยคนในบ้าน คนในครอบครัว บุตรหลานและบริวารอีกด้วย ช่วงเวลานี้ คุณคอยสอดส่อง ดูแล พฤติกรรม รวมถึงความเป็นอยู่ ของผู้คนรอบข้างอยู่เสมอ การกระทำของคุณนั้น แม้จะเต็มไปด้วยความรัก แต่ก็มีความกดดัน ความเศร้าหมอง และความน้อยเนื้อต่ำใจ รวมอยู่ในนั้นด้วย เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการบอกกล่าวกับคุณว่า การเสียสละเพื่อคนอื่น การยอมเอาตัวเองไปทำอะไรที่ยากลำบาก เพื่อหาเลี้ยงคนในบ้าน คนในครอบครัว จัดเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญยิ่งนัก จงอย่ามองว่าตัวเองต้องทนลำบากอยู่คนเดียว จริงๆแล้วให้มองในจุดที่ความดี ในสิ่งที่คุณได้ทำ ในสิ่งที่คุณได้ให้ สิ่งเหล่านั้นมันช่วยหล่อเลี้ยงให้คนในบ้านอิ่มหนำสำราญมีความสุข และคุณเป็นคนดี คุณมีจิตใจดี ยังไงคุณก็ไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาอดตาย ให้พวกเขาต้องลำบาก อย่างไรเสีย ท่านอยากให้คุณโฟกัสมาที่ความสวยงามของการช่วยเหลือคนเหล่านั้นให้เขามีความสุข เมื่อคนเหล่านั้นมีความสุข ตัวคุณเองก็พลอยมีความสุข มันทำให้เกิดความอิ่มใจ ความสุขใจ ถึงแม้ว่ากายจะต้องเหนื่อยก็ตาม และท่านอยากให้คุณโฟกัสในจุดนี้มากกว่า คนเราเกิดมามีหน้าที่และบทบาทต่างกัน มีสำนึกและน้ำใจต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการสะสมมาของแต่ละดวงจิต รวมถึงปัญญาของแต่ละคนด้วย เมื่อคุณมีบทบาทหน้าที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่ต้องเสียสละเพื่อคนอื่นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก็จงยินยอมและยอมรับเสียเถิด จงยอมรับกับสิ่งที่เป็นและมีความสุข กับการเป็นผู้ให้ และจงอย่าลืมว่า บางสิ่งคุณเติมเต็มหรือมอบความสุขให้เขาเหล่านั้นได้ แต่บางสิ่งพวกเขาก็ต้องเผชิญเองและเรียนรู้ด้วยตนเอง ตามบุญตามกรรมของแต่ละคนที่สร้างมา ในเมื่อคุณได้ทำเต็มที่ในทุกอย่างและในทุกเรื่องแล้ว เต็มที่ทั้งแรงกายและแรงใจแล้ว ที่เหลือจงปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม คุณไม่สามารถไปดูแลสอดส่องคนในครอบครัว คนในบ้านตลอด 24 ชั่วโมงได้หรอก เมื่อทำเต็มที่แล้วจงปล่อยวางและเสพกับความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ ส่วนผู้รับเขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหน มันเกินบทบาทของคุณแล้ว จิตของผู้ที่มีเมตตายอมเสียสละตนเพื่อผู้อื่น มันคือความสวยงามที่น่ามองและน่าจดจำ ส่วนสิ่งที่ไม่สวยงามในตัวของผู้อื่น ท่านไม่ต้องการให้คุณไปใส่ใจ จงใส่ใจกับจิตใจของตนเอง ปรับแก้ไปให้สวยงามยิ่งยิ่งขึ้น และมีความสุขกับบทบาทหน้าที่ของคุณ จงมีความสุขกับการได้ให้ ได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวและคนอื่น มีความสุขกับการได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ คุณเป็นคนดี เมื่อเป็นคนดีแล้วก็จงทำดีต่อไป ไปให้สุดทางของการให้ ไปให้สุดทางของคำว่าพรหมวิหารสี่ คิดแค่นี้ก็พอ แล้วความเก็บกด ความเครียด ความเศร้าหมอง น้อยเนื้อต่ำใจ ที่เกาะกินในจิตใจของคุณ จะค่อยๆหายไป หายไปในไม่ช้า จงอย่าเปลี่ยนจากคำว่าให้และเมตตา ให้กลายเป็นคำว่าภาระ ในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกุมภ์จงเฝ้าระวังความคิดและจิตใจด้านมืด จะส่งผลให้มองบุคคลอื่นในแง่ร้าย หรือการคิดอคติจับผิดพฤติกรรมของผู้อื่นมากเกินไป จะนำมาซึ่งปัญหาได้